สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอมมินก็ได้เดินทางมาที่กันทรลักษณ์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะไปหาลุงต้อมนะคะ เพื่อที่ว่าจะไปสอบถามสัมภาษณ์ความฝันของลุงต้อมนะคะ ว่างวดนี้ลุงต้อมเนี่ยฝันดีหรือยัง เพราะว่าในงวดที่แล้วเนี่ยก็ถือไว้เข้านะท่านผู้ชม เพราะว่าลุงต้อมเนี่ยเพิ่นฝันว่าปู่เจ๊กนี่ เอา
เอางัว
เขาอื่นงัวเนาะ
แมน
เอางัวมาให้แม่นบ่
แมนมาให้สองตัว
เอามาไว้ เอาเอามาให้สองตัว
แมนเจ้าเพิ่นตีภาษาบ้านเพิ่นน่ะว่างัวแปลว่ากู
อ่ากูกับแปลว่า
เพิ่นก็ว่าเก้ากูก็เก้า
เก้า งัวกับสอง
แมนงัวสองตัว
อ่านะคะท่านผู้ชมก็ก็เข้าสองเก้าตรงๆนะ แต่ว่าเพิ่นแอบเอาเหล็กซีมาใส่นำแม่นบ่
เพิ่นเอาตัวหยังออกมาใส่ข่อยก็จื้อบ่ได้
อ่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าตัดเล่นๆนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าเข้าสองเก้าตรงๆเลยนะคะงวดนี้ก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามความฝันของลุงต้อมนะคะ แต่ว่าในงวดที่แล้วเนี่ยแอมมินก็ไม่ได้มาสัมภาษณ์เองนะคะ ก็เลยไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากมายนะคะท่านผู้ชมเนาะโอเคค่ะก่อนเอ่อตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเจออยู่ที่เถียงนาลุงต้อมกันเลยนะคะท่านผู้ชม
เออ
ครับ
สวัสดีค่
เออ
กราบสวัสดีครับลุงต้
ะ
ครับสวัสดีครับ
อมสวัสดีครับโอ้เสียดายเนาะ
เออ
งวดก่อนหนึ่งหันโอ้เพิ่นตามจริงเพิ่นไหนมาหลายงวดเนาะลุงต้อมเนาะ
จะได้ ครับหลายเลยเจ็ดแปดแล้ว
เจ็ดแปดงวดหรอบ่เห็นบ่
เออ แปดงวดแล้ว
แต่ว่าหันเอาบ่เป็นแต่ว่าชาวบ้านเพิ่นหันได้กันสนั่นพันเพื่อน
เขาไปเอาเงิน เขาไปเอาเงินกันแถวเจ้าของก็นั่งเบิ่งเขาเอาเงิน เขาไปเอาเงินเขาว่า
โอ้ยบอกจะได้ตัวนี่แต่ผู้ชม
เออก็ว่า เออเอาก็เอา
บอกจะได้ตัวเนาะเจ้าของเป็นคนฝันแต่ว่าคนอยู่คนคนเปเอาเงินแม่นชาวบ้าน
เออ เออ เขาเอาเงิน
จักสิว่าจังไดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ต้องไอเนาะ
มันก็บอกว่าถือครับมันก็เป็นโชคไผหมานมันเนาะลุงต้อมอาจจะเป็นคนเป็นคนบอกบุญซื่อๆครับท่านผู้ชมแบ่งปันนะนะ
น้องมินเนาะ เออ เออเอาไปผู้ใดก็เอาว่าบ่ได้ว่า
ลุงต้อมกับผู้เจกเอามาให้ลุงต้อมลุงต้อมก็แบ่งปันกับชาวบ้านก็ได้มีโชคมีลาภกับลุงต้อมก็ถือว่าเป็นบุญบารมีอีกครั้งหนึ่งคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็บ่ว่าหลายยายห่างครับท่านผู้ชม
อืม
จะมาสอบถามความฝันเลยว่าปู่เจกเพิ่นมาหาหรือยังงวดนี้
สอบถามความฝันเลย
มานอนหน้าสามคืนน่ะเนาะก็ลองมานอนเอาคักๆเบิ่งว่าเนาะก็นอนบ่หลับเลย เกือบแจ้งกันลุกไปกรีดยางเนาะมือสองมือแต่กับฟันอยู่ปลายๆเนาะก็ว่าเออให้สองโต้ละนอนก็นอนเพิ่นว่าให้กำเพิ่นว่านะ
เพื่อให้กรรม
มือข้างเดียวนี่ให้กำกำให้ได้บอกผู้มานํเพิ่นว่าบอกแม่ผู้มาให้กำกำให้ได้กำข้างเดียวได้เพิ่นว่าเออกำกำข้างเดียวกำเอาอันเดียวข้างเดียวเพิ่นว่า กะไก่เคียงผู้ที่งวดว่าหันล่ะเพิ่นว่าเออไก่เคียงบ่ต้องไปไกลดอกแต่แต่แต่นี่ให้กำกำมือข้างเดียวให้กำเอามีอันเดียวมีอันเดียวและให้กำเอา
สงสัยงวดนี้ที่ปู่เจว่าว่าคล้ายๆกับงวดเมื่อกี้อาจจะ
มันก็หนึ่งเก้าแหละ
มีหนึ่ง
หนึ่งเก้า
มีหนึ่งแต่ว่าถิ่มเจ็ดออกไปอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เข้ามา
เออ
อืม
ผู้มานำกันใครบอกกันว่าแต่เราให้สองตัวสามตัวแล้วบ่ทันมาเพราะมาใหม่เนาะก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่าโอ้ คือแปลกว่า พอเทื่องก็ให้ก้ามผู้ใดผู้มานำก็ให้ก้ามเด้อก้ามข้างเดียว เพิ่นว่า
กำคางเดียว
ก้ามเออ อันเดียวอันเดียวก้ามข้างเดียวมือหน้า ให้ก้ามให้หยิบเอานั่นอันนึง อันนึงแต่ว่ามือข้างเดียวให้ไปก้าม
อื
เออ
ม
กำ
ง่ายๆเออ เพราะว่าก้ามกะเก่าตี
เอากำจังไหนป้าน้อยเอาเอาป้าน้อยจะแปลว่าจังไหนป้าน้อย
เออ
อาน้อยก็สิแปลว่าเป็นเก้าห้า
ฮะ
มือมือมันมีข้างเดียวมันห้านิ้วกำ
ไม่
เก้า
ไม่หรืออีหยังดอกมันมีสิ่นเดียวนะมันมีท่อนเดียวนะว่างอยู่แต่ให้กำเอาอย่าเอาสองมือเด้ให้นี่ให้เอา มือมือมือขวาเนาะ
อืม
เออมือขวาน่ะกำ กำเลยกำพากันกำ
มันคล้ายๆคล้ายๆมีไม้ท่อนหนึ่งจังซี่บ่
มีมีมีอันเดียวใหม่นั้นมีอันเดียวให้กำเอา
อ๋อเพิ่นบอกให้กำเอา
อย่าอย่าเอาสองมือใดเอาเอามือเดียวเนี่ย
โอ้มือเดียวกำ
กำเออ
ไม้หนึ่งท่อน
หนึ่งท่อนแต่ให้เอามือ
ใช้มือกำไม้หนึ่ง
ให้กำเออให้กำเอา
ห้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งห้าเหรอ
คัน
เก้า เก้าห้าหนึ่ง
หรือเก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งห้านี่ล่ะ
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้านี่สิบ่
อืม อืม มือนี่ก็ห้านิ้วแม่นบ่ล่ะไม้ก็อันหนึ่งกำก็เก้า
นะคะ เก้าหนึ่งห้า
มันก็แปลตามตัว
เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้ผมนะให้ยกมาจังซี่เพิ่นว่านะยกวางซี่แล้วก็ให้กำโลด อย่าอย่ามือซ้ายบ่ต้องเอาบ่พร้อมเออผมก็ว่าหนึ่งเก้าผมผมจึงบ่กล้าเติมมาสามโตที่จริงมันก็ต้องมีหาแล้วเนาะแต่ว่าเอาสองโตว่าอย่าให้มันเพี้ยนนะ คือสองโตก็เอาไปก่อนนะเพราะว่าเราต้องมาอีกอยู่แล้วนะกำให้ได้ก่อนแล้วว่า
แต่ว่าเว้า
ตัวนั้นเดียวจังเอา
แต่ว่าตามตรงขันปูเจกว่าให้เป็นปริศนามันมักจะถูกเนาะ
เออ
มักจะแม่นเด้
แต่ให้ตัวเลขที่บ่เข่าใดเออตัวบ่เข่า
จะแม่น แม่นอยู่ให้ตัวเลขบ่แปลว่าเขาเห็นบ่
เออ
ให้แต่ก่อนจะ
สามโต้สองโต้แล้วให้ทั้งล่างทั้งบนใดแต่บ่เข่า
งวดที่ผ่านมาคือกันลูกต้อมบอกแต่ก่อนเลยเนาะหกสามก็บ่บ่มีเลยเนาะเห็นบ่แต่ว่าคันบัดนี้เอางัวมาให้ผัดถูกบ่นี่งัวสองตัว
โอ้ยเถื่อนเหล็ก ครับ เออ ง่วงแงนหนาไปหาเนาะเพราะว่าบ่เอาเออ
เออลุงต้อมก็แปลให้ถูกเลย
กู้เก่าเด้อเพราะว่าคอมเมนต์กู้นี่ง่วนี่ก็เอิ้นกู้นี่เก้าว่านะ
อืม
รอบนี้ว่ามีงัวตัว
บ่มีท่อนใหม่ท่อนเดียว
แต่ว่าโดยโดยสำหรับในส่วนตัวของลุงต่อมในวันนี้ลุงต่อมแปลเป็นหนึ่งเก่าแม่นบ่คะ
หนึ่งเก้า บ่กราบสามโตแ
อ๋อเป็นหนึ่งเก่า
โอ
ต่เธอจองคิดว่าห้าหนึ่งเก้าอยู่แต่ว่ายกนิ้วหามาแต่บ่ยานมันเพี้ยนนะ
้ บ่แล้วก็บ่เป็นหยังเขาก็แปล
เออ
ก็ถ้า
เขาก็แปลหนึ่งเก้าเขาแปลจังซี่ก็ได้หนึ่งเก้าหรือว่าหนึ่งห้าหรือว่าห้าเก้าจังซี่
ถึงห้ามบ่ได้สามโตนอ
แล้วก็เอา
ก็ได้
แต่โดยส่วน
เก่ามาใส่
มันก็บ่หลายได้บ่หลายตัวได้เนาะป้าน้อยเนาะ
ตัวหนู
มันก็เป็นเลขสามตัว
เพิ่น
โดยส่วนตัวหนู
เว้า มันก็ลามกเพิ่นก็ไปนอนเฮียงนะ
บอก
ลองกำเบิงเพิ่นว่าเพิ่นให้กำของเพิ่นใดเพิ่นไปนอนปูใด
กำ
ไปนอนเฮียงเออ ตอนแรกให้กำไม่ได้พอสามนะให้กำปูเบิ่งจังไดบ่ได้เพิ่นว่าโอ้ยผู้ชายยังสิมากำกันเพิ่นว่ากันผู้หญิงก็ใกล้กำปูกันบ่กำบ่ได้
กำปูอะ ไปว่าหามาแทน
เออ
เนาะจะได้หาก็มาเด้
เพิ่นให้กำของเพิ่นโอ้ยข่อยว่าปูคือเฮ็ดจังให้แต่
หายืน หายืน
มึงบ่กำมึงบ่ได้เพิ่นว่าโอ้ย
หรือว่าเก่าหาหนึ่ง
จังให้เท่ข่อยว่าเออ
เออแค่นั้นละ
ชั่ว
ก็สามตัวนี่แหละ
นอ
แปลสำหรับแปล
แล้วแต่คนจะสลับ
เพิ่น
จากความฝัน
เพิ่นไปนอนมองไอ้แพร่ได้พบกับหันหลังอ่ะ โอ้ยปู่เอ้ยมันเป็นเวรเป็นกรรมอันมันผิดศีลธรรมใด
แค่สามตัว
บ่กรรมก็บ่ได้ เพิ่นว่าบ่ได้จักงวดไปก็บ่ได้อุ้ยอย่าให้บาปกรรมเด้อว่าเออ
กำตัวเนาะ
เอาออกมาจากไม้เนี่ยมันบัง
โอ้ยก็ว่าโอ้ย
ไม่บัง
ไปวางเออ
พี่ลักพี่เลศเนี่ยเด้อก็ว่าเนาะ
เออ
งับมา
โอ้ยปู่คือจึงให้แต่ว่านะบ่จึงให้ดอกคันบ่กำบ่สู้บ่ได้พวกคนดอกมาลอยเถือกบ่ได้
คำบอกกรรมแม่นบ่
อันแม่บัวบอกแม่บัวก็บ่ได้ดอกเจ้าก็บ่ได้ก็สิอยู่จังซี่แน่ข่อยว่าใต้ตี หาน้อยก็ใต้ก็ว่าข่อยอยู่ เขามาซื้อปลาสองร้อยเนาะข่อยเมิดสองร้อยต้นยางข่อยบ่ได้ซื้อหยังข่อย
อ๋อ
เจ้าซื้อเลขอีหยังมาหัน
ว่านะ ซื้อพวกมาตึกป้าได้ผมบ่ได้ซื้อสองเก้าใด
แน่
แล้วซื้อหยังบ่นี่จะความความของซื้อ
อันศูนย์แปดสี่
พวน
เพิ่นฝันเห็นสามตู้เพิ่นว่าข่อยเลยถิ่มปูซะบ่เอาดอกสองเก้าว่าเอาน้ำเจ้า
น่ะ
โอ้
เงินก็ให้มากข่อยก็ฝากเราไปซื้อเอาเอาน้ำเจ้าละเอาน้ำปู
งัวสองตัวเดี๋ยว
เพื่อเพิ่นค่ะสิ
เออ
พอเที่ยงจะจะทวนความความฝันของงวดก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะให้ฟังเนาะ
เออ
ค่ะสิบ่ได้
งวดก่อนนี่
ให้ยายน้อยงัวตัวแม่ได้เอาไปไว้คอกอยู่เฮือนได้หันไปข่อยบ่แนม มันก็เอิ้นหม้อหม้อได้มันห้องเนาะงัวเนาะข่อยก็บ่แนมว่าข่อยเครียดข่อยศูนย์ศูนย์จังได๋เอาซื้อให้แล้วแล้วว่าบ่ต้องได้ซื้อแล้วว่า เออ
งวดงวดก่อนนี่เห็นว่าลุงต้อม
คันว่าเออ งวดก่อนโอ้ผมว่าพอเตือนนั่นนั่นคันแรกเลยได้นั่นเทื่อแรกได้ อุ้ยงวดสองโตเด้อพอเตือนกันตีง่ายๆกับสองเก้าล่ะกู้เก้าเนาะงวดสองโตคือบ่ยุ่งยาก
แม่น แม่นลุงต้อมก็แปลให้อยู่ว่ากูเป็นเก้ากูภาษาเขมรเพิ่นแปลว่ามันมันกูเก้า
เออ เออ สองโต ดีก็บ่ได้เนาะสองโตมันก็เอาแต่ว่า
เจ้าฝันแม่นอยู่
เออแต่ว่าโอ้
ฝันแม่น
ว่าเล่าบ่ถือเลยล่ะ
ก็ว่าเออเอาบ่ได้เออ
ฝันแม่นลุงต้อมนี่ฝันแม่นยอมรับอยู่ว่าฝันแม่นคันฝันแบบว่าเป็นปริศนานี่
เออ อืมกันพิจารณา
มักจะตรงมักจะตรงพร้อม แล้วแปลมานี่ตรงอยู่เรื่อยเด้
เพียงแค่ว่า
อืม
งวดที่ว่าเอากบให้สองตัวคือกันเห็นบ่
อืม
งวดนั้นก็บ่เป็นสองเก้าคือกันบ่
เออ
หรือเก้าสอง
เก้า
เก้าหยัง
งวดนั้น
สอง
เก้าสอง
เก้าสอง
แต่เทื่อแรกเดินนอนเทื่อแรก
เก้าสองเก้าหนึ่ง
เราใช้แม่บัวผู้เจ้าเราปิ่งปลากินอยู่หลังศาลนี่แต่ปลานิ่น
นี่
คืนแรกใด
เออ
กินไป ป้าอยู่นี่ล่ะป้าอยู่นี่คือเอาไว้ให้กินให้ปิ้งกินเด้อบ่ให้ต้มก็เต็มยายพูดยายหยังนอกก็ห่มกินแต่ในกลุ่มเด้อปิ้งเด้อปิ้งปลากินไปอย่าต้มบ่ต้องต้มดอกปิ้งคือต้องปิ้งอยู่เทียงนั่นล่ะว่าอานักหน่อย
ปิ่งป้าอันที่ว่าเป็นแปดแปด
ครับเบิ้งครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะมาสรุปตัวเลขที่ลุงต้อมฝันในงวดนี้ครับ
เลข
อืมบ่ถือแต่เลขแล้ว
ซึ่งลุงต้อมฝันว่าปูเจกมานอนน้ำละให้กรรมให้กรรมของลุงของปูเจกนั่นแหละครับผมเนาะ ลุงต้อมเพิ่นก็แปลให้ครับ แปลให้ทุกงวดล่ะครับอยังงวดที่ผ่านมาลุงต้อมก็แปลให้ว่าปู่เจกเอางัวมาให้สองตัวงัวกับภาษาเพิ่นก็เอิ้นกูกูกับเก้าก็เป็นสองเก้านาะครับเนาะงวดนี้ลุงต้อมก็แปลให้คือเก้าครับ แปลให้ก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ครับตัวที่ลุงต้อมเพิ่นแปลให้ แต่ว่าลุงต้อมว่ามีมือหนึ่งที่ลุงต้อมฝันว่าปู่เจกให้เอาปลามาปิ้งกินครับเป็นปลานิ่นเนาะเป็นปลานิ่นแต่ว่าลุงต้อมจะแปลบ่คือหมูครับเพราะว่าส่วนมากคนจะแปลปลานี่เป็นแปดแต่ลุงต้อมบอกว่าปลาเป็นหาครับฉะนั้นแล้วลุงต้อมก็เลยจะจับใส่ เพื่อว่าท่านใดชื่นชอบสามตัวเนาะก็คือห้าหนึ่งเก้า แต่ว่าคันให้เน้นนี่จะเน้นเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับแต่นี่เป็นชุดที่ย้ายออกมาก็เป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้าห้าเก้าก็หมุนออกจากนี่แหละครับหมุนออกจากสามตัวนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าท่านใดทุนน้อยไม่อยากลงทุนหลายก็ลองเบิ่งครับตามที่ลุงต้อมฝันทุกครั้ง ลุงลุงต้อมแปลให้ทุกครั้ง กับมันจะตรงเป๊ะๆเลยครับท่านผู้ชมอย่างงวดก่อนกับฝัน ที่พอเที่ยงบอกไปล่ะครับเอาง่วมาให้ก็แปลให้เป็นสองเก้าก็เข้าตรงๆเลยเนาะ ฉะนั้นแล้วก็เบิ่งเอาแล้วก็พิจารณาเองเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับ ส่วนเลขปูเจกต้องรอนาคน้อยครับผมรอนาคน้อยเพิ่นมาขอถึงจะได้ทั้งล่างทั้งบนอย่างงวดที่ผ่านมาเนาะ ถ้าท่านใดชื่นชอบเลขของปูเจกก็ให้รอติดตามกับนาคน้อยครับ คลิปนี้ก็เป็นความฝันของลุงต้อม ลุงต้อมกับเขามาแล้วประมาณ เจ็ดแปด งวดครับผมความฝัน คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับขอขอบคุณขอบคุณลุงต้อมครับผมที่ให้ข้อมูลนะครับ
เด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับมื้อนี้ก็มาน้ำสายฝนเบิ่งเอาเลยครับสายฝนก็ยังมาอีกคือเก่า
บอกเพิ่นเด้อเดี๋ยวข้อยสิมากำเบิ่ง
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมันหมานกันสุผู้สุคนสู่หม่องสู่บอนเด้อครับมื้อนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวจะเดินทางไปต่ออีกครับเดินทางไปต่ออีกเนาะ เดี๋ยวเจอกันอีกครับท่านผู้ชมมันหมานกันสุผู้สุคนไปละครับไปกับสายฝนคือกัน เบิ่งบักฮุงเพิ่น
บางท้องฟ้าครึมๆมาอยู่บ่ได้ดอก